ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับปั๊มลมครับ นี่ ชื่อว่าผมไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ Enusic อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลมที่หน้าตาคล้ายๆตัว Xiaomi ชื่อรุ่น ที พี ศูนย์ สาม นะครับ ถ่ายปั๊มนะครับ ก็คือเอาไว้ปั๊มลมโดยเฉพาะเลยนะครับ รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน ลูกบอลนะครับ ตัวนี้สเปคของเขานะครับ แบตเตอรี่นะครับ เป็น สองพัน มิลลิแอมป์เนี่ย สองก้อนนะครับ สองเซลล์อยู่ข้างในนะครับ ก็เท่ากับ สี่พัน มิลลิแอมป์กำลังนะครับ เจ็ดสิบสี่ วัตต์นะครับ แล้วก็ charging time นะครับ ก็คือเวลาชาร์จนะ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ตัวนี้ให้กำลังลมนะครับ สามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นสูบจักรยานพวกสมอบได้แน่นอน ขนาดของสินค้าก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูดูจริงแล้วกัน ข้างในมีอะไรบ้างก็ว่าไปนะ เปิดมาดูเลยนะครับ หน้าตาดีนะ หน้าตาดี ตัวนี้มาจาก Banggood นะครับ แล้วก็ส่วนลดเยอะด้วย <laughs> โยนเลย เปิดมานะครับ ข้างในก็จะมีตัวคู่มือนะครับ มีสายชาร์จนะครับ เป็น ยู เอส บี ซี แล้วก็เป็นตัวสายสูบลมนะครับ แล้วก็มีตัวหัวนะครับ หัวแปลงต่างๆมาให้นะครับ สูบลูกบาสลูกบอลนะครับ สูบจักรยานนะครับ ก็คือตัวมันเปล่าๆเนี่ยสามารถสูบรถยนต์ได้เลย อ่า ดูตัวจริงของเขานะครับ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับ เท่ไหมมีจอด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีปุ่มนะครับ มีอยู่ สี่ห้า ปุ่มตรงนี้ มีไฟด้วยดิ ถ้างั้นนะกดปุ๊บ อ๋อ ต้องเปิดก่อน อ่า ปุ่มเปิดอยู่นี่นะครับ เปิดโป๊ะ เห็นไหมครับ จอจะขึ้นแล้วเปิดไฟ นี่ เห็นไหมครับ มีไฟด้วยนะ ในกรณีอย่างเช่น คุณพกติดรถไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็ยางแตกตอนกลางคืนก็ตัวนี้มีไฟส่องด้วยนะครับ นี่คือหน้าตาเขา ตัวนี้ก็จะเป็นที่เสียบชาร์จ แล้วก็ระบายอากาศไปในตัวด้วยนะครับ เนี่ยระบายความร้อนนะครับ อ่ะ วิธีใช้ก็แรกๆก็เสียบสายนะครับ เอาตัวนี้เสียบเข้าไปก่อน เสียบเข้าไปแน่นนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้เป็นอย่างนิ่มๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวมันเองเนี่ย เวลาเก็บนะครับ ก็เก็บแบบนี้ ขันได้ไหม เออ ขันได้เว้ย นี่ แล้วก็ห้อยอย่างนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย เวลาเก็บเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่หลุด เนี่ยแค่นี้เองนะครับ เท่าฝ่ามือนะครับ แล้วก็ประมาณแบบน้ำเปล่าขวดเล็กๆขวดหนึ่งอะน้ำหนักอะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เวลาจะใช้ก็หมุนนี่ออกนะ ปึ๊บ แล้วก็ใช้ได้เลย เห็นไหมเฮ้ยเจ๋งนะ นี่ขนาดเท่านี้เองนะครับ นี่เวลาเก็บก็เก็บง่ายๆนะปิดก็โป๊ะเรียบร้อย แกะจอเลยแล้วกัน นี่อ่ะโอเค วิธีใช้ของเขานะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือเป็นไฟปกตินะครับ เปิดปุ๊บเปิดไฟปกตินะครับ ส่วนบวกลบก็คือเป็นการบวกลบค่าของตัวกำลังลมนะครับ ตัว M นี้นะครับคือการเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นการปรับค่าของตัวหน่วยในการใช้ลมด้วยนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดคุณไม่ต้องการใช้ พี เอส ไอ นะครับ คุณกด M ค้างไว้ปึ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็นบาร์กดค้าง เปลี่ยนเป็น เค พี เอ กดค้าง แล้วเป็นกิโลแล้วก็ลูกบาศก์เซนอันนี้ผมไม่รู้หน่วยเรียกว่าอะไรนะครับแล้วก็กดค้างอีกครั้งหนึ่งก็เป็น พี เอส ไอ นะครับอ่าผมจะใช้ที่ พี เอส ไอ เป็นหลักนะครับเพราะว่าค่านี้ค่อนข้างสากลหน่อยแล้วก็ใช้ง่ายนะครับเนี่ยถ้าเราไว้ที่ พี เอส ไอ ก็จบส่วนตัวที่เป็นรูปเหมือนวงเวียนอันนี้นะครับก็คือเป็นโหมดที่เขาจะกำหนดเอาไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งเราไปเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะเออเปลี่ยนไม่ได้นะครับก็จะมีรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ จักรยานแล้วก็ลูกบอลนี่คือที่เขาเซตเอาไว้นะครับผมพยายามเซตแล้วว่าเฮ้ยให้มันเป็นค่าอื่นมันไม่ได้นะครับไปตั้งใหม่ไม่ได้ก็สมมติว่าไว้ที่รถยนต์นะครับมาที่นี่เสร็จแล้วคุณก็ปรับลบปรับบวกเอา นะครับแล้วก็สูบไป อย่างเงี้ย นะวิธีการสูบก็ปลดอันนี้ออกใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่ามันยังอยู่ที่หน่วยรถยนต์อยู่ก็แสดงว่าเป็นค่าที่เราตั้งไว้เมื่อกี้คือสมมติผมเซตที่สามสิบสองเมื่อกี้มันก็ยังรู้อยู่ว่าเราเซตไว้ที่สามสิบสองแล้วตอนนี้นะครับเราก็ใช้ไปปื๊ดมันก็จะสูบลมออกไปเรื่อยๆนะครับไอ้มันมีแต่ที่ออกมันไม่มีจุดที่มันจะไปทำให้เกิดแรงดันนะครับเลขมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับสมมติว่าถ้าเกิดผมเอามืออุดไว้อย่างนี้ แล้วผมกดนะครับ เห็นไหมครับ มันก็มีแรงดัน นะครับมันก็จะขึ้นนะก็จนกว่ายางรถมันจะเต็มแล้วมันก็ตัดเองนะครับอ่าตัดอัตโนมัตินะครับเนี่ยตอนนี้มันก็จะเป็นค่าที่เราเซตไว้ก็คือสามสิบสองตลอดเวลาแบบนี้นะจนกว่าผมจะเซตมันใหม่ นะครับ เนี่ยพอวนกลับมาใหม่มันก็จะเป็นสามสิบหกแบบนี้นะแล้วเราก็เซตใหม่จะบวกจะลบอะไรก็ว่าไปอ่าก็ใช้งานง่ายดีแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่เอาไปใช้กับจักรยานนะสมมติจักรยานนะเขาเซตที่สามสิบเองแต่คุณสามารถกดค้างได้นะสมมติว่าจักรยานคุณเสือหมอบใช่ไหมคุณอาจจะเติมไว้ที่ร้อย ร้อยสิบอะไรเงี้ยอ่าสมมติว่าเติมไว้ที่ร้อยสิบ อ่าเสือหมอบสมมตินะครับ มันก็จะเป็นค่านี้นะครับไปตลอดนะจนกว่าคุณจะเลิกใช้โหมดนี้โหมดจักรยานเห็นไหมครับพอมันเป็นโหมดจักรยานนะมันก็จะอยู่ที่ร้อยสิบจนกว่าคุณจะวนไปโหมดอื่นประมาณนี้นะครับก็คือมันจะเซตค่าไว้ที่ระดับหนึ่งแหละนะครับแล้วเราก็มาตั้งอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ยากนะคือเราไม่ได้ใช้บ่อยๆอันนี้คือมันแบบแนวฉุกเฉินมากกว่าสำหรับใครที่ขี้เกียจปั๊มมือนะก็ใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็สะดวกดีพ่อผมบอกว่าเออดีเพราะว่าพ่อยางแตกกลางทางบ่อยมากนะปั่นจักรยานเดี๋ยวเขาบอกเขาจะพกอันนี้ไปไปใช้งานได้นะครับใส่ใส่เสื้อไปเขาบอกอุ้ยไหวเหรอเขาก็ลองจับดูเออมันก็พอๆกับน้ำขวดหนึ่งอ่ะเขาก็เคยเคยใส่กระเป๋าเสื้อได้ข้างหลังนะจะปั่นจักรยานนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูนะครับ หมุนเข้าไปนะมันจะมีเสียงลมออกนะหมุนจนกว่าจะมันจะไม่มีเสียงลมก็คือมันแน่นละ เสร็จแล้วเปิดเครื่องเลยครับ อ่ะเปิดอยู่แล้ว อ่ะเห็นไหมครับมันจะขึ้นแรงดันเห็นเลขไหม มันจะขึ้นแรงดันที่ที่ล้อมันมีอยู่นะครับเสร็จแล้วผมเปิดตรงนี้ให้เป็นโหมดของ เอ่อ มอเตอร์ไซค์ อ่าตอนนี้เป็นสามสิบสองอยู่ผมจะเพิ่มเป็น คันนี้สูบสามสิบห้านะครับเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสามสิบห้าแบบนี้ แล้วผมก็กด M ขึ้นเรียบร้อย ถ่ายไว้ นะครับมันจะจบที่สามสิบหก เห็นไหมครับก็คือมันจะสูบเกินไปนิดนึง เนี่ยเหตุผลที่มันสูบเกินอ่ะ <laughs> โอเค อันนี้ผมใช้ตัวที่เขาแถมมาให้นะครับตัวเนี้ยคือจะเป็นแปรงจุ๊บเล็กพวกจักรยานเสือภูเขาเสือหมอบอะไรเงี้ยก็คือเอาตรงนี้ใส่เข้าไป หมุนให้แน่นแบบนี้นะครับก็เท่ากับตรงนี้กลายเป็นจุ๊บใหญ่ละแล้วเราก็เอานี้ใส่เข้าไป นะครับ อ่านี่เรียบร้อยอ่าเห็นไหมเปิดเครื่องปึ๊บผมก็จะปรับไปที่จริงๆจะปรับไปที่จักรยานแต่จักรยานมัน เนี่ยจักรยานเขาปรับไปที่สามสิบเองเพราะฉะนั้นผมปรับไปที่รถยนต์นี่แหละแล้วผมก็เพิ่มขึ้นไปนะครับเป็นหกสิบ เพราะว่าคันนี้เสือภูเขานะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับเติมหกสิบอ่าผมก็กด M เลย จบที่ หกสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เห็นตรงแบตกระพริบไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ผมได้มาเนี่ยผมยังไม่ได้ชาร์จแบตเลยแล้วมันก็ขึ้นสัญลักษณ์นี้ก็คือควรชาร์จได้แล้วแสดงว่าที่สูบไปเนี่ยนะครับในคลิปเนี่ยคือสูบทั้งทั้งที่แบตมันจะหมดอยู่แล้วนะแต่นี่เติมไปหกสิบก็ก็ยังสูบได้นะครับจนจบนะจะเห็นว่ามันจะใช้เวลาพอสมควรนะครับอันนี้ยิ่งเป็นล้อเสือภูเขาด้วยมันก็จะใช้เวลานานหน่อย อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ โอเคนะครับก็จบไปสำหรับการรีวิวเจ้าตัวปั๊มลมตัวนี้นะครับแบบ portable เลยคือเล็กมากนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวชาร์จประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับแล้วคุณก็สามารถเก็บไว้ในรถได้นะพกพาไปสมมติไปปั่นจักรยานก็พกพาไปได้น้ำหนักไม่ได้มากมายเก็บไว้ในรถยิ่งง่ายเลยเออใช้งานสะดวกนะครับตัวนี้ข้อเสียมันก็อาจจะเป็นเรื่องของต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าตัวมันไม่ได้ใหญ่โตนะไม่ได้ปั๊มใหญ่โตเหมือนเจ้าตัว Galaxy ที่ผมมีนะครับตัวนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงแต่มันได้เรื่องของความเล็กความเบานะครับความง่ายความสะดวกนะครับเนี่ยแล้วก็แบตเตอรี่ก็ชาร์จได้ด้วยนะครับก็อยู่ที่เราจะเลือกใช้งานนะครับมีตัวนี้สักตัวนี้ก็ค่อนข้างอุ่นใจนะพกไปในมอเตอร์ไซค์เวลาไปขี่เที่ยวไกลๆอะไรเงี้ยนะครับใส่เป้ไปหรือใส่ในใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้นะครับช่วยเหลือตัวเองได้นะครับในเวลาคับขันแล้วก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะไปด้วยกันเพื่อนยางแตกก็หยิบตัวนี้ขึ้นมานี่คือเพื่อนนี่ร้องว้าวเลยนะครับ โอเคนะครับก็จบไปสำหรับตัวนี้นะครับมีคนถามเยอะว่า Banggood เนี่ยมีเก็บเงินปลายทางไหมมีเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับนี่คือส่วนลดที่ผมได้มานะตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ส่วนลดตัวนี้เข้าไปดูนะอ่านี่คือตัวสินค้านะครับตอนนี้มันเป็นเหมือน flash sale อยู่นะครับเหลืออีกสามวันตอนลงคลิปผมว่าอาจจะหมดไปแล้วนะครับไอ้เวลาเนี้ยแต่ไม่เป็นไรนะตอนเนี้ยตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับนี่ผมลองกดซื้อนะกดซื้อเข้าไปปึ้งตัวนี้จัดส่งฟรีเห็นไหมครับจัดส่งฟรีตรงจัดจัดส่งเนี่ยนะครับถ้าคุณเลือกเป็นตัว เอส อี เอ ก็คือ C Mail โดยตรงเนี่ยตัวนี้จะสามารถส่งแบบเก็บเงินปลายทางได้ถ้าคุณเลือกเป็นพัสดุทางอากาศนะครับอันนี้จะเก็บเงินปลายทางไม่ได้ให้เลือกเป็นตัวนี้นะครับสำหรับคนที่จะเลือกเก็บเงินปลายทางนะส่งฟรีเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยคุณกดตัวนี้นะครับก็จะเก็บเงินปลายทางได้เราก็จะระบุพวกเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้าคุณมีข้อมูลอยู่แล้วมันก็จะส่งได้เลยนะครับอ่าสมมติแล้วแต่เลือกนะเลือกแบบไหนเลื่อนลงมามันจะมีคูปองนะครับผมกดที่คูปองตรงนี้เห็นไหมแล้วผมก็ใส่คูปองนี่คือคูปองส่วนลดนะครับที่ใต้ลิงก์ของผมนะผมกด apply เข้าไปปึ้งเมื่อกี้เราดู flash deal อ่ะไอ้ flash sale อ่ะมันอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราใส่โค้ดเนี่ยเขาจะคิดจากราคาเต็มคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมื่อกี้คูปองเมื่อกี้ลดไปแปดร้อยกว่าบาทนะเหลือเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับรวมกับค่าประกันภัยนะถูกมากนะครับแต่ถ้าคุณส่งแบบเก็บเงินปลายทางปุ๊บอ่าก็จะเป็นราคาเต็มบวกค่าเก็บเงินปลายทางยี่สิบเจ็ดบาทนะครับค่าประกันสามสิบสี่บาทแล้วก็ลดคูปองแปดร้อยเหลือเก้าร้อยห้าสิบสามเห็นไหมครับถูกมากนะต่างกันนิดหน่อยนั่นเองกับเราระหว่างหักบัตรกับเก็บเงินปลายทางเห็นไหมครับก็ยังอยู่ที่ไม่ถึงพันนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้นะครับโค้ดนี้ก็ใช้ได้จริงด้วยนะครับลดไปที่แปดร้อยกว่าบาทเลยตัวนี้นะครับขายไปแล้วถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ชิ้นนะครับตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้ขายดีมากนะครับใน Banggood นะครับเพราะว่าราคาไม่แพงลองเข้าไปดูแล้วกันใน banggood ดอท คอม นะครับใต้คลิปนี้นะครับคือลดเกือบลดเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าลดเยอะมากนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่อยากได้ของที่ราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพใช้ได้นะผมพยายามจะให้เขาทำราคาให้มันถูกๆนะครับเพื่อที่เราจะเออซื้อที่มันคุ้มค่าหน่อยนะครับก็จบไปสำหรับเจ้าตัว Enusic นะครับปั๊มลมแบบว่าพกพาตัวนี้นะครับขอบคุณที่ตามมาชมนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย เยี่ยม เนี่ยมีไฟด้วยนะลืม <laughs> อย่าลืมนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย